คุณผู้ชมคะขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำงานนะคะยังไม่หมดหวังค่ะกับการพยายามที่จะเร่งช่วยเหลือผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่บริเวณภายใต้ซากอาคารที่ถล่มลงมา ย้อนกลับไปเวลา 16:40 น.คนงานที่ทำงานกันอยู่ก็วิ่งกรูกันลงมานะคะตอนที่อาคารถล่มลงมาด้วยความสูงทั้งหมด 6 ชั้นจำนวนหนึ่งรอดชีวิตมาได้ค่ะจำนวนหนึ่งที่บาดเจ็บก็ได้ถูกส่งตัวไปรับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลธัญบุรีคุณอุรชัยสอนแก้วไปติดตามพูดคุยกับแรงงานบางคนที่รอดชีวิตนะคะเพื่อให้เล่าถึงวินาทีที่เกิดเหตุค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บจำนวนหนึ่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธัญบุรี คนงานที่ทำงานขณะเกิดเหตุบางคนเล่าว่าได้ยินเสียงดังมาจากชั้นดาดฟ้าระหว่างที่กำลังเทปูน ก่อนที่อาคาร6ชั้นหลังนี้จะถล่มลงมา คนงานบางคนหมดสติทันทีหลังจากเกิดเหตุและไม่สามารถบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ขณะที่คนงานคนนี้เล่าว่าเขารอดชีวิตเพราะคลานออกมาจากซากตึก
ผมได้ยินเสียงโครมมาทีเดียวครับผม ตอนนั้นผมกำลังก่ออิฐอยู่ชั้น3ครับ แค่นี้แหละ ผมก็นอนเมบเลย คู่กับคนท้องอีกคนหนึ่งสาวท้องนั่นก็รอดมาคู่กับผมพอดีมันมีเหล็กไอ้ตรงบันไดมันยันกับตัวนี้อยู่อันนี้อยู่มันมีรูที่จะออกได้อยู่ ผมก็ออกมาได้ลากสาวนั้นมาได้ครึ่งหนึ่ง ท้องเลือดเต็มขาหมดเลย ผมก็เรียกให้พวก เขามาช่วยได้ ผมก็รอดออกมา <laughs> ผมยังงงเลย
ก่อนหน้านั้นเวลาทำงานเรารู้สึกว่ามันมีอะไรให้เราตกใจ
ไม่มีอะไรปกติผมก็สนุกสนานว่าวันนี้จะเป็นตังเงินวันออกด้วยวันนี้ก็สนุกสนานกัน เพื่อนผมมันยังไม่รอดเลย7 คนอยู่ข้างในนะเพื่อนร่วมงานกับพวกผมนะ
ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูทยอยนำไฟส่องสว่างเข้าที่เกิดเหตุเพิ่มเติมเพื่อปฏิบัติงานในช่วงเวลากลางคืน แม้จะมีเครื่องจักรขนาดใหญ่มาเสริม แต่การขนย้ายซากปรักหักพังของอาคารยังเป็นไปด้วยความระมัดระวังไม่ให้กระทบกระเทือนถึงผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายใน
ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นแผ่นปูนของแต่ละชั้นเนี่ยมันพังลงมาทั้งหมดเลย และตอนนี้คือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ตรงจุด2จุดที่เราได้ยินเสียงอยู่นะครับ คือจุดด้านทิศใต้ของอาคารเนี่ยมีเป็นผู้ชายเป็นคนไทยด้วยนะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวสลิง ก็คือเราไปเห็นก็คือช่วงเอวจนถึงปลายเท้าเนี่ยเขาถูกแท่นปูนขนาดใหญ่นะครับอยู่ เราสอบถามแล้วเขาบอกว่ามีเพื่อนอยู่กับเขาอีก5คน เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเกี่ยวสลิงนะครับ ก็คืออีก5คนเนี่ยเงียบไปแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูชี้แจงว่า ปูนชั้นบนสุดของตัวอาคารยังไม่แห้งเต็มที่แต่จุดที่น่าเป็นห่วงคือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ชั้นล่างสุดของซากอาคารที่ถูกทับด้วยแผ่นปูนขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูยังบอกอีกว่า ปฏิบัติการกู้ภัยในคืนนี้ต้องทำงานแข่งกับเวลาโดยเฉพาะขณะนี้ที่อากาศภายในซากอาคารบางจุดเริ่มลดลง จนต้องให้ออกซิเจนผู้บาดเจ็บไปพร้อมกับการทำงาน อุรชัยสอนแก้ว ThaiPBS รายงาน